ปืนอยู่ในซองนะครับอย่าทำอะไรกับปืน จัดท่าทางรอครับ ต่อไปเป็นการยิงจากท่านอนยิง5นัดต่อเนื่องด้วยท่านั่งคุกเข่าสูงยิงอีก5นัด ที่ระยะ25หลาภายในเวลา30วินาที การฝึกยิงที่หัวของเป้านะครับเป็นการฝึกทักษะการยิงเป้าขนาดเล็กนะครับการยิงเป้าขนาดเล็ก ซ้ายเรียบร้อยขวาเรียบร้อย ทั้งหมดพร้อม หมดปืนท่าเตรียมพร้อมครับ ต่อไปเป็นการยิงจากท่านอนยิงนะครับจากท่านอนยิง5นัด ต่อเนื่องด้วยท่านั่งคุกเข่าสูงนะครับอีก5นัด
ดึงสไลด์ก่อนครับครับปืนมาดึงสไลด์ ยิงวิ่งมาครับวิ่งวิ่ง มันไม่มีกระสุนไม่เป็นไร มันไม่มีกระสุนมันจะค้างนี่ครับ จะปืนใส่ซองก่อนครับ
สำหรับคนที่ มีกระสุนมีแมกกาซีนมาเพียง2แม็กนะครับ มีที่ใช้ปืน ที่ไม่สามารถบรรจุได้ถึง15นัดมีไหมครับ มีไหมครับ ไหนครับ อ๋อ4 Z 14ก็บรรจุ14ครับ การทดสอบตามระบบนี้นะครับ มันบังคับมานะครับว่าจะต้องใช้ แมกกาซีนที่สามารถบรรจุได้15นัดขึ้นไปนะครับ14บวก1มันก็ไม่ได้อีกครับ มันจะผิด รูปแบบของการยิงนะครับของการ ถ้าเป็นในเรื่องของการทดสอบนะครับเรื่องของการ หูดับนะครับหูดับ
ไม่มีเอียปลั๊กซะด้วยเรียบร้อย
ยิง คาบาย แนะนำนะครับให้
หาปลอกกระสุนอุดหูเลย
ใช้ปลอกกระสุนก็ได้นะครับปลอกกระสุนที่หล่นๆอยู่ในช่องยิงนะครับเอาทางตูดมันนะครับอุด นอนนะครับจัดในท่านอนแนวรับกล้องปืนนะครับชี้ไปยังเป้าเสมอทำการยิง5นัดครับ เสียสมาธินี่
ของตกหล่นไม่ต้องเก็บนะครับ
ทั้งหมดเคลียร์
แล้วดันไม่สุดครับ แล้วกดลูกเลื่อนก่อนหงายดู
1ซองกระสุน 5นัดจึงบรรจุ
ครับหลังจากนั้นกดลูกเลื่อนครับนั่นแหละเหนี่ยวไกครับ โอเคครับ
แล้วเก็บปืนใส่ซองนะครับจึงบรรจุ
ต้องเรียงซองส่งให้ดีอย่าหยุดหยิบ มันเสียเวลา
ต่อไปนะครับจะเป็นการเคลื่อนที่
กระสุนปืนถูกยิงไว้นะครับขอให้อยู่ประจำฐานของใครของมันก่อนนะครับ ชุดที่หนึ่งนะครับยิงเสร็จแล้วกลับที่เดิมก่อนนะครับอย่าเพิ่งเอาปืนเก็บนะครับ
โอเคนะครับทั้งหมด ตรวจอาวุธ
กลับพร้อมกันนะครับ
แนวปืนนะครับแนวปืนแนวปืน
ที่เดิมก่อนครับ ชุดที่หนึ่งได้ยินไหมครับชุดที่หนึ่งใช่ไหม ชุดที่หนึ่งชุดที่หนึ่ง ชุดที่หนึ่งครับไปประจำที่เดิมครับ โอ้บอกหน่อย ชุดหนึ่งเนี่ยใช่ไหม
ไปให้เร็วนะครับไปให้เร็วแนวปืนชี้ไปข้างหน้านะครับ อย่าไปบวกกับแนว นะครับหมดแล้ว reload ดูแนวปืน ช่วยดูแนวปืนด้วย
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมไม่ต้องสั่นแนวปืนแนวปืน
ยิงจบแล้ว safe นะครับมารอหลังที่
ผมขอความร่วมมือหน่อยนะครับชุดที่หนึ่งนะครับท่านประจำที่ก่อน
หมดเวลา
ชุดที่หนึ่งครับชุดที่หนึ่งครับ
นะครับบรรจุ
ท่านกลับไปนั่งที่เดิมก่อนครับชุดที่หนึ่งครับ
ตบ magazine นะครับแล้วลองดึงดูนะครับดึง magazine ดูว่ามันอยู่ไหมนะครับ
ได้ยินไหมครับ ถ้าท่านไม่กลับไปที่เดิมผมจะให้กลับสุดท้ายนะครับชุดที่หนึ่งครับ
หลุดหรือเปล่านะครับ เช็คดูให้เรียบร้อยนะครับ
ประจำที่เดิมครับขอความร่วมมือครับไปนั่งที่เดิมครับ
นะครับ
ครับ
ต่อไปจะเป็นการยิงที่ระยะ
เรือ ระวัง หมดเวลาหยุดยิง หยุดยิง ห้ามไกล ซ้ายยิงจบ
หายหลายหนัดเลย ครับ